สวัสดีครับผม Mheegamer และ part ที่ เก้า นะครับ ของ Tales of Berseria อ่าบิดขี้เกียจซะหน่อย <laughs> ไม่ใช่นะครับ โอเค วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นกันต่อครับ เราต้องไปคุยกับเรือเรือใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดคือ มันจะมี quest อะไรให้ทำอันนี้อะไรเนี่ย ลองคุยดูสิ มาเล่นเกมกัน อ๋อ เหมือนไอ้แมวในเอ่อซิมโฟเนียนะ ที่มีเกมมินิเกมให้เล่นคุยกับไอ้นี่ดีกว่าครับ อ่า
<sighs> Wind's kicking and the tide's flowing,
ลมก็แรงคลื่นก็ดีแต่เราต้อง
and we're stuck here.
ติดอยู่ที่นี่
Then why not just set sail?
งั้นทำไมไม่ออกเรือล่ะ
Not going to happen.
ไม่มีทางอ่ะ
The Abbey hasn't given us permission yet.
ทางโบสถ์ไม่ อนุญาต น่ะทำไมต้อง
And we would need their permission why?
รอรับคำ อนุญาตด้วย
The kingdom keeps a strict watch on harbors and sea routes.
ตอนนี้น่ะอาณาจักร เข้มงวดถึงขนาด สร้างกำแพง
It's like they've erected walls and gates in the sea.
แล้วก็ประตูในทะเลเลยล่ะ
Aha!
อ่ะฮะ ก็มิดแกนน่ะ
Midgand is spread across a number of islands.
มีเกาะเยอะแยะนี่นะ
The sea is the only way to get from one place to another.
แล้วทะเล ก็เป็นทาง เดียว ที่เราจะเดินทาง ไปที่อื่น
If they can control the ships,
ถ้าเกิดควบคุม เรือได้แล้วก็
they can control the flow of people,
ก็ควบคุมการเดินทางของผู้คนได้
goods, and even information.
ข้อมูลเชิงลึกเลยนะเนี่ย
Exactly.
ใช่แล้วล่ะ
They even created that fortress, Vortigern,
ไอ้เจ้า ป้อมปราการวอเทอร์เกิร์นนั่น หน้าที่มัน
to help them do just that.
ก็เป็นแบบนี้แหละ
It's restrictive,
ใช่ มันอาจ จะเข้มงวดไปหน่อย
but it's also necessary.
แต่ก็จำเป็น
Demons are out at sea too,
นะ เพราะในทะเล
and exorcists are the only ones who can stand against them.
ก็มีพวก ปีศาจเหมือนกัน และมีแต่พวกมือปราบที่จัดการมันได้
Even still, it rubs me the wrong way.
แต่มันก็น่ารำคาญเหมือน
A sea dog obeys nothing but the winds and the waves.
กันนะเพราะคนแห่งท้องทะเลน่ะ ยอมแต่คลื่นกับลมเท่านั้นแหละ โอเคจ้ะจ้ะ คือเหมือนเหมือนตอนนี้เนี่ย การเดินเรือหรือว่าอะไรทุกอย่างมันจะเขาเรียกอะไรนะ มีข้อจำกัดนะครับ เพราะว่าทางโบสถ์ไม่อนุญาต เดี๋ยวเราคุยกับไอ้นี่ดีกว่า
Eisen told us to come see you.
ไอเซนบอกว่าให้มาคุยกับ นายน่ะ
What's all this about a scouting ship?
ไอ้เรื่อง เรือสอดแนมนี่มัน อะไรกัน
We're going to explore the outer seas.
พวกเราจะสำรวจ ทะเลน่ะโอ้เดี๋ยวอธิบายให้
Oh, let me explain.
ฟังนะ
Beyond the reaches of our kingdom lie vast open oceans we call the outer seas.
นอกการควบคุมของอาณาจักรน่ะ มันเป็นทะเลที่กว้างมาก เรียกว่า ทะเลภายนอก
And you're going to explore them?
แล้วจะ สำรวจมันใช่ไหม
What for?
เพื่ออะไร ล่ะ
To make a map of the whole world, of course.
ก็ทำแผนที่น่ะสิ แผนที่โลกไง
A map of the whole world.
ล่ะ แผนที่โลกงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ
That's right.
โจร สลัดของไอฟรีดเนี่ย
Aifread's pirates have many ambitions,
มีความ ทะเยอทะยานนะ
one of which is the creation of a complete map
และหนึ่งในนั้นก็ คือ การสร้าง แผนที่
describing the whole world.
ที่อธิบายทั้งโลกเอา
In fact, the Van Eltias already sailed all the way to the far continent for that very reason.
ไว้ ความจริงแล้ว ที่วานเอลเทียเดินทางไปไกล ขนาดนี้นะก็นะ ก็มีเหตุผลแบบนี้แหละสุดยอดไป
That's amazing.
You guys sure dream big.
เลย พวกนายมีความฝันอันยิ่งใหญ่นะ
I still don't get it.
เนี่ยไม่เข้าใจอ่ะ
Yeah, me neither.
ใช่
A map of a bunch of places nobody cares about?
จะเอาแผนที่ที่ ไม่มีคนไป
Big deal.
เอามาทำไมกัน
Well, regardless, if we're going to find anything in the vast waters, we'll need a lot of luck.
ทำเป็นเรื่องใหญ่ไป ได้ก็นะ ถ้าเราจะหาทุก อย่างแล้วก็ มันก็ต้องใช้โชค พอสมควร
We'd like to borrow some of yours.
เราก็เลยจะยืมเรือเธอ
And just how do you plan on doing that?
หน่อย แล้วจะเอาไปทำอะไรงั้น เหรอ
I want you to use your gut instincts to tell us where to look.
ฉัน อยากใช้สัญชาตญาณของเธอ บอกมาว่าเราควรไป
In exchange, the Von Eltia will be at your service,
สำรวจที่ไหน แล้ววานเอลเทียก็จะเป็นคนจัดการ
and you can keep anything we find in our explorations.
แล้วเธอก็ เก็บของที่เราหามาได้ระหว่างการ สำรวจได้ด้วยนะ
You'll be able to assign us new orders from any location
เธอจะสามารถ สั่งงานที่ใหม่ๆได้จากที่ไหน ก็ได้บนโลก
by using a kind of messenger bird
โดยใช้นกส่งข้อความ
called a sylph-jay.
เซฟเจ
Who knows? We might even come across some good treasure,
ใครจะไปรู้ เราอาจจะเจอ สมบัติก็ได้
or maybe some rare food, or brand new recipes.
หรือแม้แต่อาหาร หายาก หรือเมนูใหม่ๆ
Hmm.
อื ม
That's a lot of treasure you could find.
สมบัติ สินะ
Doesn't sound bad to me.
มันก็ไม่ได้ฟังดูแย่นะ แล้วเราก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากด้วย แต่มันน่าสนใจ ใช่
Okay, as long as I'm not responsible for how
โอเค เอาเป็นว่าถ้าเกิดฉันไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเยอะ ฉันจัดการได้
Then I'll tell you what you need to know.
เยี่ยม งั้นจะบอกนะว่าต้องทำไง โอเค กดไปที่ Expedition นะครับ การสำรวจใช่ไหม อันนี้นะฮะ แล้วก็ทีนี้มันก็ให้เลือก Dispatch ออกปฏิบัติการนะครับ เฮ้ย นี่มันเหมือน Metal Gear เลย <laughs> ออกไปสำรวจ area ที่มันขึ้นอยู่ เอ่อ Lemon Sea Lemon Sea ส่งเรือไปไหม ส่งไปครับ โอ้ห้าวิเองเหรอ โอเค
Scout ship setting sail.
เอาละ เรือสำรวจส่งไปแล้ว คือมันเอาเรือเราส่งไปนั่นแหละใช่ไหม
Take a look at this.
ดูนี่สิ อะไรเนี่ย win win lose ระหว่างการสำรวจ เรือจะได้พบกับการต่อสู้ สาม ครั้ง และนี่คือจำนวนชัยชนะหรือความพ่ายแพ้และไอเทมที่ได้ การสำรวจเนี่ย อาจจะได้พบสิ่งใหม่ๆ เป็นรางวัล เช่นสมบัติ เมนูอาหารอะไรแบบนี้นะครับ สมบัติบางชิ้นเนี่ยจะเพิ่มความสามารถในการออกสำรวจให้ลื่นไหลยิ่งขึ้น และเมื่อสำรวจไปแล้วเนี่ย ก็จะได้ประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี นู่นนี่นั่น โอเค yes ส่งไป ทีนี้ สามสิบ
So now we just wait for news.
งั้น เราก็แค่รอ เวลาสินะ
Who knows what we'll find? A sunken ship full of treasure, maybe?
อยากรู้ จังว่าจะเจออะไร เรือจมที่เต็มไปด้วยสมบัติ
Underwater ruins? Desert islands?
โบราณสถานใต้น้ำ ทะเลทรายหรืออาจจะเป็นเส้นทางการ
New shipping lanes, perhaps.
ขนส่งใหม่
Some fish would be enough for me,
แค่ปลาก็พอแล้ว ล่ะ
especially if they sell well.
โดยเฉพาะถ้ามัน ขายได้
My thoughts exactly.
คิดเหมือนกันเลยล่ะทูน่า
Tuna or yellowtail or sturgeon!
หางเหลืองหรือสเตเจน อ้าว เอาแค่นี้ <laughs> ดูไอ้พวกนี้มันทำหน้านะครับ คือ วอลเวต เอาละ ฉันจะเตรียมวานเอลเทียให้พร้อม คือวอลเวตกับ <laughs> กับไอดีมากิลูบอกเอาแค่ปลาก็พอแล้ว เอาไปขายนะครับ เรามาคุยกับไอ้หมอนี่ดีกว่า
Have you heard?
นี่นายได้ข่าวหรือยังอะ
Marcus and his pirates were taken out by the Royal Navy.
มาคัส กับพวกของเขา โดนพวกกองทัพเรือจับไปแล้ว
So,
นี่พวกมัน
he even got Marcus's crew now.
ก็จัดการมาคัส ได้แล้วเหรอ
Of the four pirate kings who terrorized Midgand,
จากสี่ราชาโจรสลัดที่อยู่ในมิดแกนตอนเนี้ย
only Aifread and his crew remain.
เหลือแต่กองเรือของไอฟรีดเท่านั้นแหละที่
Aren't the seas still swarming with pirates?
เหลือรอด ไม่ใช่ว่าทะเลยังมีโจร สลัดเต็มไปหมดเหรอ
Only small fry that rob small civilian ships on the sly.
ก็มีแต่พวกโจรกระจอก ที่ปล้นชาวบ้าน ทั่วไปน่ะ
But the only pirates left that can pick a fight with the Royal Navy and win
แต่โจรสลัดจริงๆ ที่สู้กับพวกกองทัพเรือได้
are Aifread and his crew.
ก็เหลือแต่แค่ไอเฟรดเท่านั้นแหละ
In other words, the only ship left that's truly free is the Von Eltia.
งั้นเรือ ที่เป็นอิสระ ลำเดียวจริงๆ ก็คือวานเอลเทรียสินะสำหรับ
For a merchant,
พ่อค้าแล้ว
you really seem to like these pirates.
นายดูจะชอบโจรสลัดพอ สมควรเลยนะเนี่ย
He may be crooked, but money's not all he's after.
เขาอาจจะ ไม่ใช่คนดีเท่าไหร่ ไม่ใช่แต่เงินหรอกที่เขาต้องการ
If profit was his only desire,
ถ้าเขาอยากได้ เงินจริงๆ
he could have made more by selling us out.
คงขายพวกเราไปแล้วล่ะ
But that'd be too boring, don't you think?
ก็นะ ถ้าทำแบบ นั้นมันจะน่า เบื่อพวกเธอ
The fun's in making a killing by breaking the rules.
ว่าไหมความสนุกน่ะ มันเริ่มจากการแหกกฎ
You're a funny guy.
<laughs> เฮ้ย นายนี่ ตลกดีว่ะ
And that's why Aifread goes through him whenever we need to dock here.
นั่นแหละ ทำไมไอฟ รีดจะจอดเรือถึงต้องมาหาเขา
Hmm. Well, I can't say I've ever met a human like him.
แม่ ก็ต้องบอกนะว่าไม่เคยเห็นมนุษย์แบบนี้มาก่อน ต่อไปก็แก๊งนี้ฮะ
Crabs are amazing, right?
ปูนะสุดยอด
Oh yeah!
ใช่
They're delicious boiled or grilled.
พวกมันอร่อยเวลาเอาไปย่างเนื้อข้างในก็สุดยอด
Even their innards are yummy. And five sets of legs.
แล้วขามีตั้งห้าขา
That's so many!
นั่นเยอะ เต็มไปหมด
That's all true. But what really makes them amazing is their miraculous ability to regenerate.
นั่นก็ จริงนะแต่สิ่งที่ทำให้ มันสุดยอดน่ะ คือพลังการฟื้นตัวตั้งหากล่ะมัน
They can detach their own legs when a predator attacks,
สามารถสลัด ขาทิ้ง ตอนที่พวกนักล่าจู่โจม
which lets them get away.
ทำให้มัน หนีไปได้
It's called autotomy.
มันเรียกว่าอา โทโทมีแล้วรู้ไหม
And then, not long after they detach their leg,
หลังจากที่มันสลัดขา ทิ้งไปแล้วน่ะ
a new one grows from the stump.
ขาใหม่ก็จะงอกขึ้นมาจริงเหรอเนี่ย
Really? So you're saying we need to catch lots of crabs, then scare them so they detach their own legs?
งั้น เราก็จับปูมา เยอะๆทำให้มันกลัว มันจะได้ทิ้ง ขา
That's exactly what I'm saying, bro.
ใช่ นั่นแหละที่ฉันบอก
We can harvest as much as we like.
พวก เราจะเก็บมันเท่าไหร่ก็ได้
No one's thought of this before. We're geniuses.
ไม่มีใครคิดแบบนี้มาก่อนเลย พวกเราฉลาด
Huh.
โคตรๆโอ้ไม่เคยรู้เลยนะ
I never knew that. I thought only lizards could regrow a lost body part, and only their tails.
เนี่ยนึกว่ามีแต่กิ้งก่าที่งอกหางตัวเองได้
Lizards.
กิ้งก่าเหรอ
Do you think Dial's tail can grow back?
นี่คิดว่า หางของได เนี่ย จะงอกกลับมาไหม
If it does, we could make a killing by selling dial tails.
ถ้ามันงอกกลับมาแล้ว ก็ พวกเราก็จะรวยโดยการขายหางของไดละ
Would they be
แล้วมันอร่อยไหมลา
tasty?
พิเซต
No idea.
Ugh,
ไม่รู้สิ
no way.
แอะ ไม่มีทาง <laughs> โอ้โห ลาพิเซตถามหางของไดอร่อยไหม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราวิ่งกลับไปดูที่เรือก่อนนะครับ ว่าไอ้ไดมันอยู่ดีไหม มันหายไปไหนอะ นึกว่าจะมีแบบให้คุยนิดหน่อยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไหนว่า ขึ้นเรือก็ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเดินสำรวจที่นี่อีกสักนิดหน่อยนะครับ ผมว่ามันต้องมีอะไรให้เก็บบ้างนะ ก่อนที่เราจะลุยต่อนะ โอ้ แมวอะครับ แคทเติมแซด <laughs> อะไรเนี่ย rosy cheek มันคืออะไร ลอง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 ก่อน อืม โอ้ แก้มแดงครับ <laughs> แก้มแดง โอเค ลองใส่ให้ตัวอื่นดูนะครับ อย่างอันนี้ เออ <laughs> ตลกอ่ะ เอาออกก่อน นี่ดีกว่า ใส่ให้ไอเซนนะครับ ไงล่ะ อ่า ไอเซนใส่แว่นแถมตามด้วยหน้าอาย พอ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  คือประตูเมืองมันปิดนะครับ มันบอกว่า เอ่อ จะไปเข้าเมืองหลวงต้องมาทางนี้ เพราะว่าอีกทางนึงเนี่ย มันปิดไม่รู้เพราะอะไรนะครับ ไอ้ทหารมันบอกนะครับ ภาคที่แล้วเนี่ยชอบมีฉากคุยในโรงแรมนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดู มีเครื่องหมายตกใจครับ ไหนดูซิ
I've heard there's a prison island somewhere where they keep the worst of the worst,
ได้ยินมา ว่ามันมีเกาะ ที่เอาไว้ขังพวกนักโทษที่โหดสุดๆละแต่มันออกจะเชื่อยากสัก
but it's a hard tale to swallow.
หน่อย
It's true.
มันเป็นเรื่องจริง
And the rumors that hundreds of demons are imprisoned there?
แล้วข่าว ลือบอกว่าเขาขังพวกปีศาจไว้ที่นั่นด้วยนั่นก็เรื่องจริง
Fact. People say that no one has ever escaped from there alive.
คนบอกว่า ไม่มีใครเคยหนีมาได้
That one's a lie.
อันนั้นไม่ใช่เรื่อง จริง
After all, we're here.
ก่อนนะพวกเราอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
Wait, you don't mean...
นี่หมายความ ว่า
Keep your mouth shut.
หุบปากไปซะ ทำไมอย่างนั้น
Otherwise, you'll fare worse than anyone on that island.
แกจะโดน หนักกว่าทุกคนบนเกาะ นั้น
Y- yes, sir!
ได้ได้ ได้ครับ
I didn't hear a thing.
ผมผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย นั่น กวนทีนนะครับ ผมไม่รู้อะไรเลย ผมไม่ได้ยินอะไรเลย รีบไปซะ ก่อนผมจะจำได้
Sir,
ท่านครับหน่วย
scouts have reported seeing a powerful demon.
สอดแนมบอกว่าเ จอปีศาจ ที่มีความแข็งแกร่งมาก
Its danger level has been classified as Code Red.
อันตรายขนาดรหัสแดงเลย
Understood.
เข้าใจแล้ว
I'll notify the Abbey we have a Code Red demon in our midst.
ฉันจะแจ้ง ให้ทางโบสถ์ทราบว่ามีรหัสแดง อยู่ข้างนอก
Send out an emergency alert to the neighboring areas.
แล้วก็ไ ปส่งข้อความเตือนพวกชาวบ้านด้วย
Right!
เข้าใจแล้ว
With wild demons this close to the capital,
ปีศาจป่าอยู่ใกล้เมือง ขนาดนี้เลยเหรอ
the Abbey must have had its hands full.
ทางโบสถ์ต้องเหนื่อยแน่ๆ
Eisen, what did he mean by a code red demon?
ไอเซน ห มายความว่ายังไงเหรอ รหัสแดงน่ะ
It's like a most wanted list for demons.
มันก็เหมือนกับปีศาจที่โดนต้องการ ตัวสูงสุด
From the latest I've heard, there's around ten such demons across the territories.
น่ะ จากที่ได้ยิน มีแบบนี้อยู่ประมาณสิบตัวทั่วโลก โอ้
Oh, they sound pretty tough.
มันฟังดู หนักนะเนี่ยอันนั้นคือพูดให้ฟังง่ายๆอะ
That would be putting it lightly.
นะถ้าพูดอีกอย่างก็คือ
Suffice it to say, you wouldn't want to face one unprepared.
นายคงไม่อยากสู้กับมันถ้าไม่ได้
Then we'd best be prepared.
เตรียมตัวก่อน งั้นเราก็เตรียม ตัวกันเถอะ
Let's get going.
พวกเราไปเถอะนะ
While we're wasting time here,
อย่าเสียเวลา เลย
the Abbey is digging in.
พวกโบสถ์มันกำลังเคลื่อนไหว โอเคครับ นี่ไงเขาบอกว่ามี Code Red นะครับ สามารถเจอได้นะครับในพื้นที่ แล้วก็มันแข็งแกร่งมากนะครับ โอเค อ่า อันนี้ก็จะเป็น Encounter and Battle นะครับ ก็เหมือนแบบ ประมาณว่าจู่โจมมาแหละ แบบเดินชน monster นะครับ ไม่มี อะไรครับ
Very well. Onward to Logres.
เอาละลุยกันเถอะ
Wait,
อะไร นะ
you're coming too?
นี่เธอจะไปด้วยเหรอ เดี๋ยวคุยก่อนนะครับ
You said you heard about Aifread on the prison island, right?
เธอ บอกว่าได้ยินเรื่องของไอฟรีด บนเกาะ นักโทษใช่ไหม
I heard an exorcist legate named Melchior took him away.
ได้ยินมาว่ามือ ปราบที่ชื่อเมลเคียเอาเขาออก ไปน่ะ
I don't know anything beyond that.
ไม่รู้เลยแหละว่ามันเกิด อะไรขึ้น
Neither do I.
ฉันก็ ด้วย
What about you, Magilou?
แล้วเธอล่ะมากิลู
Word is he was taken away about a year ago.
ว่ากัน ว่าเขาโดนเอาตัวไปเป็นปีแล้ว ล่ะ
Caused quite a stir, if I remember right.
แล้วก็ที่จำ ได้ก็แค่รางๆ อะนะ
Everything about him was kept a tight secret.
ทุกเรื่อง ของเขาเนี่ยโดนเก็บเป็นความ ลับหมดเลย
No one even knew what cell he was in.
ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าเขาอยู่ ห้องไหน
Aifread is an ordinary human, right?
ไอฟรีดนี่เป็นคนธรรมดาใช่ไหม
Yeah.
ใช
He doesn't have the abilities of an exorcist,
่ เขาน่ะไม่มีคุณสมบัติในการเป็น มือปราบ
and he isn't a demon either.
แล้วก็ไม่ใช่ปีศาจด้วยแปลกจัง
Weird. I mean, if they were just trying to bust up his gang, why capture him but leave the crew free?
หมายถึงว่า ถ้าเกิดจะ จัดการแก๊ง เขา ทำไมจับตัวเขาแล้ว ปล่อยลูกเรือไป
If not his gang, what business does the Abbey have with him then?
แล้วถ้าไม่ใช่ เรื่อง แก๊งมันจะเป็นเรื่อง อะไรกัน นะพวกเรา
We've cast our nets wide and can't come up with any explanation.
ก็สงสัยเหมือน กัน หาคำอธิบายไม่ได้เลยล่ะแต่เราจะปลดปล่อยเขาล่ะ
We'll free him, though. His place is on the sea with us.
ทะเลน่ะเป็นที่ของเขากับเรา
And you're convinced he's still alive?
แล้วคิดเหรอ ว่าเขาจะยังรอดอยู่
They wouldn't have any problems killing a pirate who caused them trouble.
พวกนั้น คงไม่ฆ่าโจรสลัดที่ไม่ได้สร้างปัญหาอะไร
If the Abbey took him alive and for questioning, it means he has something they really want.
หรอกนะ ถ้าทางโบสถ์จับ เขาไว้สอบสวนแล้วก็ หมายความว่ามันต้องการ
But he isn't the type to change his ways or bend his knee on anyone's orders.
อะไรบางอย่าง แต่เขาไ ม่ใช่คน ที่จะยอมอะไรง่ายๆ
He
เขา
holds his own tiller.
กำหนดชีวิตตัวเองใช่แล้วล่ะ
Precisely.
โอเคครับ เดี๋ยวเราเซฟก่อนนะครับ ก่อนจะเดินทางต่อนะ อืม อันนี้มันอะไรเนี่ย เดี๋ยวเก็บไอ้นี่มีมีฉากคุยอีกแล้วครับ
Why did you come back to us?
แล้วทำไมมากับเราล่ะ
I could tell you all missed me something awful.
ก็บอกได้เลยพวกเธอคิดถึงฉันมากไงล่ะ
We didn't.
พวกเรา ไม่อะ
At all.
ไม่เลย
And what about your search for this traitor?
ไหน บอกจะไปตามหาคน ทรยศอะไร
He slipped away yet again.
นั่น เขาหนีไปอีกแล้วอ่ะ
I've no clue where he ran off to.
ฉันไม่รู้ว่าเขาหนีไปไหน
You're a witch.
เธอเป็นแม่มดก็ ใช้คาถาซะสิ
Can't you use a spell or something?
My spellcraft works kind of like a three-legged race.
ก็จะใช้คาถาของ ฉันน่ะนะมันก็ เหมือนกับต้องวิ่งสามขาต้องใช้
It simply requires my backstabbing, slippery accomplice.
skill การโกหกหลอกลวงอะไรแบบนั้น เ หมือนกับพวกนักต้มตุ๋นสินะ
Like a con artist needs an accomplice.
I am not a con artist!
เออฉันไม่ใช่นักต้มตุ๋นนะ
I'm not going to help you find your traitor, you know.
เอาเป็น ว่า ฉันจะไม่ ช่วยเธอตามหาคนที่หักหลังเธอหรอกนะ
How cold! Such an icy stare could freeze fire!
โห ทำไมใจร้ายแบบนี้ล่ะ โห
And you don't have anyone else?
แล้วไม่มีใครให้ไปหาแล้วเหรอ
Hmm. Well, no.
เออไม่ อะ
Do you have a home To return to?
แล้วไม่มีบ้านให้กลับเหรอ
Nope.
ไม่ แล้วทำอย่างอื่น
Do you know a trade other than magic?
เป็นไหมนอกจากเวทมนต์น่ะ
Nope.
ไม่
Uh,
เออ
What is it, Laphicet?
เออมีอะไรเหรอลาฟิเซต
Um...
เออ
Magilu's story made my chest feel funny.
เรื่องราวของมากิรูมันทำให้รู้สึกตลกดีอ่ะ
And my nose is running.
แล้วจมูกก็กระดิกด้วย
The witch has no friends, no home, and no purpose.
ก็นะ แม่มดไม่มีเพื่อนไม่มีบ้านไม่มีเป้าหมายใน ชีวิตที่นายรู้สึกน่ะน่าจะเป็นสมเพศ
I think what you're feeling is pity.
Pity?
สมเพศงั้นเห รอ
It's when you feel sorrow for someone else.
มันเป็นความรู้สึกที่ เราเสียใจแทนคนอื่นน่ะ
I pity Magilu.
ฉันสมเพศมากิลู งั้นเหรอโอ้ยพอเลย
Oh, come on!
<laughs> โอเค <laughs> ตลกดีครับ แต่เดี๋ยวเราเดินสำรวจแถวนี้ก่อนนะครับ นี่ไงนะครับ หาพวกของนะ ด้านนี้มันไม่มีอะไรครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองไปดูอีกด้านดีกว่านะครับ ว่ามีเป็นไงบ้าง ลงล่างนะฮะ แล้วก็ตรงไปไปหาดาวเลยแล้วกันนะครับ โอ้ ข้างหน้ามีคนว้าว
Wow. Those walls.
กำแพงนี่
They're so huge.
มันใหญ่จัง
That's Logres, the capital of the Empire.
นั่นคือโรเกรสอะ เมืองหลวงของอาณาจักร
They keep demons out by enclosing the city within a great wall.
พวก เขาป้องกันปีศาจ ด้วยกำแพง ใหญ่อันนี้แหละ
Humanity has achieved great things on the backs of slave Malakhim.
มนุษยชาติทำสิ่งยิ่ง ใหญ่ได้ โดยทาสที่เรียกว่ามาลาคิมตกใจ
Why the surprise, Laphicet? You've been here before, right?
อะไรน่ะลาพิเซต นายเคยมาแล้วนี่
I have.
ก็เคย มาแต่ว่าตอนนั้นน่ะ
But back then, I was not who I am now.
ตอนนั้นฉันไม่ได้เป็นแบบตอนนี้เข้าใจแล้ว
I see. Tethered Malakhim aren't even allowed the freedom to observe their surroundings.
มาลาคิมเนี่ยไม่ได้รับ อิสระในการสำรวจที่ต่างๆใช่ ไหมล่ะ
We'll soon lose such freedom ourselves.
เดี๋ยวพวกเราทุกคนก็เสียอิสระเหมือนกันแหละ
Huh?
ฮะ
We've reached the heart of the Empire and of the Abbey.
ก็เราถึง ใจกลางอาณาจักรแล้วนี่นา แล้วก็ทางโบสถ์ด้วย
Soldiers and exorcists are stationed all around.
พวกทหารและมือปราบเต็มไปหมดเลย
This is no place for a collection of villains like us.
ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับตัวร้ายอย่างพวกเรา หรอก
I'm not looking for a place.
ฉัน ไม่ได้มาหาที่ซุก หัวสิ่งที่ฉันต้องการ
All I need to find is Artorius.
ก็คือจัดการอาร์โทเรียสเท่านั้นเอง
That's it.
โอ้โห เอาเข้าไป เราไม่สู้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินหลบมันเข้าไป โอ้นี่ไงมีวิญญาณแมว อุ้ย ยายายา เข้าเมืองแล้วอย่าตามมา โอ้ ไม่ตามจริงด้วยเว้ย
An inspection.
ฮะตรวจคนเข้าเมือง
They won't inspect everyone.
พวกมันไม่ตรวจทุกคนหรอกนะ
Just act natural.
ทำตัวปกติ อืม
Your face is all stiff.
น่าเครียดไปหน่อยแล้วนะ
I know.
รู้แล้วนะ โอเคครับ ทำเป็นเดินเนียนเข้าไปนะครับ มอง เอ้ย มันมองเว้ย ดูสิ โอ้
You, in the black coat.
เฮ้ยเธอ ชุดดำ เนี่ย
Show me your documentation.
ขอดูเอกสารหน่อย
Uh,
เออเออ
um...
Well, your travel permit from the Abbey,
ก็ ใบอนุญาตการเดินทาง จากทางโบสถ์น่ะ
where is it?
มันอยู่ไหน โอ้ย ตบหัว เลย
Foolish girl, how many times have I told you?
เด็ก โง่ ฉันบอกเธอกี่ครั้งแล้วเนี่ยฮะ
A magician's apprentice must wear a pleasant grin.
นักมายากลฝึกหัดน่ะ ต้องใส่ชุดให้เหมาะสม
Magician?
มายากลเหรอ
Verily, I present to you the traveling troupe of mischievous misfits known across the land as
แน่นอน ฉันขอ นำเสนอ คณะมายากล ที่เดิน ทางไปทั่วประเทศ คณะมายากลมากิลู
Magilu's Menagerie.
โชว์ สำหรับงานฉลองสินะ
Entertainment for the ceremony?
Why, yes, indeed we are, my dear.
ใช่แล้ว ล่ะใช่แล้วล่ะ พวกเรา เอง
Please pardon my uncouth apprentice.
แล้วก็ ขอโทษลูกศิษย์ฉันด้วยนะ
Girl, allay the good man's fears and show him
เอาละ สาวน้อยทำให้เขา เลิกกลัว
the dove trick you've spent all these weeks on.
และแสดงการฝึกดัดเสียงที่ฝึกมาทั้งอาทิตย์ได้แล้วเอาเลย
Go to!
Huh?
ฮะ มอง <laughs> ฝึกดัดเสียงโอ้เอ่อ
Oh, uh, sorry, mistress.
ขอโทษค่ะท่านหญิง
I forgot to prepare.
ฉันลืมเตรียมตัวไปเลย
You, you, you pathetic little shirker!
น้อยน้อย
A proper performer is perpetually prepared!
น้อยแน่ นักแสดงที่ดีน่ะต้องเตรียมตัวรู้ไหม ไม่เป็นไรหรอก
It's fine. Doves flying around would be a nuisance.
มาโชว์ตอนนี้นกพิราบก็บินไปทั่วสิไม่ ดีหรอกไม่
No, this will not do.
ได้อย่าง น้อย
If you cannot summon a dove, then act like one.
ถ้าเรียกนก พิราบไม่ได้ จงทำตัวเป็นนกพิราบซะมอง
Act like a dove.
ทำตัวเหมือนนกพิราบ What the fuck
Coo, coo.
<laughs> โอ้ย ทำไมทำร้ายแบบนี้
Remember, Magilu's Menagerie manufactures mirth.
จำไว้นะ นี่คือคณะ มายากลมากิลู
That was just a small sample for the good citizenry of Logres.
และ นี่เป็นแค่ ตัวอย่างเล็กๆสำหรับประชาชนแห่งโลเกรสเท่านั้นเฮ้ย
Hey, you can't advertise here!
อย่ามาโปรโมทแถวนี้
Move along!
ไปเลยไป
As you say.
ได้เลย โอ้ยทำไมทำกับวอลเวตแบบนี้ล่ะ part ที่แล้ว
That was a fine ploy, Magilu.
<laughs> นั่นเจ๋งมากเลยมากิลู
Well, don't expect tricks like that every day.
แหม ของดีเขาไม่โชว์กันบ่อยๆหรอก
Cuckoo.
คือคือ <laughs> ล้อเลียน ล้อเลียน
Oh, that murderous gaze!
โอ้ช่วยด้วยจะโดนฆ่าแล้วคือคือ
Cuckoo!
Those doves were amazing!
นกพิราบเมื่อกี้สุดยอดไปเลยอ่ะ มันธรรมดาน่ะ
Just a crude trick. If anything, it just shows the capital's defenses are pathetic.
ก็ แค่แสดงให้เห็นว่าการป้องกัน ของเมืองหลวงมันต่ำแค่ ไหน
More like it shows how much confidence they have in those defenses.
เหมือนกับจะแสดงให้ ดูมากกว่านะว่าพวกมันมั่นใจกับการป้องกันนี้มาก
How many soldiers are here, Laphicet?
ที่นี่มีทหารเท่าไหร่เหรอลาฟิเซต
The number of exorcists in the capital?
มือปราบ ในเมืองหลวงเหรออย่างน้อยก็พันหนึ่งอ่ะ
At least a thousand. And two divisions of guards.
แถมยังมีหน่วยรักษาการอีก สองกองร้อย
I'd expect no less from the capital.
ก็นี่มันเมืองหลวงนี่นาพวกมันไม่
They're not careless.
ได้ไม่สนใจแต่มันเอา
They're covered.
อยู่ต่างหาก
We need transit documents.
พวกเรา ต้องใช้เอกสารในการเดินทาง
See how the citizens smile?
ดูรอยยิ้ม ของประชาชน
To think they were fleeing from demons just a few years ago.
สิ พวกเขาคงต้องผ่านเรื่องหนัก หนามาแน่
To hold an observance of this scale shows just how much peace their power has brought.
แต่ถ้าจะ จัดงานในสเกล ขนาดนี้ได้แล้วก็ต้องใช้พลังขนาดไหนจ่ายแลกความสงบสุขมานะ
Peace.
ความสงบสุข
Paid for with Laffy's.
ที่จ่ายด้วยชีวิตของลาฟี่
Velvet?
วาเวต อ๋อ ดูซิมีอะไรให้ให้คุยบ้างนะครับในนี้มีวิญญาณแมวเดี๋ยวเข้าไปเก็บ
The Abbey's job is getting harder and harder.
งาน ของทางโบสถ์น่ะ มันยากขึ้นทุก วัน
We've all got to give them our full support.
พวกเราต้องช่วยเขารู้ไหม
Uh, let's backtrack a bit.
ย้อนกลับไปหน่อย นะ
Just what sort of organization is this Abbey?
ขอถามอะไรหน่อย พวกโบสถ์เนี่ยเขาทำอะไร
You're kidding me.
กัน นี่ล้อเล่นใช่ไหม
How do you not even know that?
เนี่ย นี่ไม่รู้ได้ยัง ไงกัน
The Abbey is part of Midgand's Church of the Empyreans.
โบสถ์น่ะเ ป็นส่วนหนึ่งของโบสถ์แห่งมิดแกนก่อนหน้านี้ น่ะเป็นกองกำลังของอัศวินและนักรบที่อุทิศตัวเองเพื่อสู้กับสัตว์ประหลาด
Originally, it was an order of paladins and warrior priests devoted to exorcising evil.
Yeah. The Abbey's official name is the Exorcist's Abbey of the Church of Midgand.
ใช่ ชื่อเต็มๆของทางโบสถ์ ก็คือ มือปราบแห่งโบสถ์ของมิดแกน
Nowadays, its members are all called exorcists.
ตอนนี้น่ะเราเรียกสมาชิกพวกนั้นว่ามือปราบ
I'm impressed.
แหมตกใจเหมือนกันนะเนี่ย
You've done your research. So basically they're just one branch of the church, right?
ค้นคว้ามาเหมือนกัน นี่ งั้นสรุป ก็มีโบสถ์แค่สาขาเดียวใช่ไหม ล่ะ
For a side branch, they don't really strike me as humble.
เพราะ ว่าถ้าเกิดมีอีก ก็คงจะดีอะนะ
Of
Not.
แน่นอน ไม่มีหรอก
The High Priest entrusted all his power to the Abbey's leader,
ก็ นักบวชสูงสุดน่ะ วางใจให้หัวหน้าของทางโบสถ์
Lord Artorius.
ท่านลอร์ดอาโทเรียสเป็นคนจัดการส่วนเขาก็ลาออก
He's effectively retired. So the Abbey's leader is at the top of the entire church.
ไป งั้นหัวหน้าของทางโบสถ์ก็ใหญ่สุดนะสิ
That's not all.
ไม่ใช่ หรอก
The prince also gave Lord Artorius authority
เพราะว่าเจ้าชายน่ะมอบอำนาจให้ลอร์ดอาโท เรียส
over all military and government affairs during the crisis.
ในการ ควบคุมทหารและรัฐบาล
Lord Artorius commands Midgand now,
ลอร์ดอาโทเรียสน่ะ ควบคุมมิดแกน แล้วตอนนี้
and has formed a new the Demon Blight.
และทำการ ต่อสู้กับภัยคุกคามอย่าง
And that is the origin of the Holy Midgand Empire.
เช่นปีศาจ นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของอาณาจักรมิดแกนโบสถ์น่ะเป็นเหมือนรากฐาน
The Abbey is its foundation and its ray of hope.
แล้วก็เป็นแสงแห่งความหวังด้วย
Well, okay, got it. The Abbey's a big deal.
โอ้โอเคเข้าใจแล้วก็ได้รู้เรื่องทางโบสถ์ขึ้นมานิดนึงอะนะคือเจ้าชายกับนักบวชให้อำนาจให้อาโทเรียสเป็นคนคุมประเทศว่างั้นเถอะ โอเคเดี๋ยวเราไปคุยกับไอ้นี่ก่อนนะครับ
Right now, Prince Percival is the one ruling Midgand.
ตอนนี้ เจ้าชายพอร์ซิวาลเนี่ยเป็นคนคุม มิดแกนเขาเป็น
He's the crown prince.
The Crown Prince.
รัชทายาท รัชทายาท เหรอ
What happened to the king?
เกิดอะไรขึ้น กับราชาล่ะก็ราชาป่วยนะสิเขาก็เลย
The king is in good health, but he's decided to withdraw from public life
สละตำแหน่ง
and leave the kingdom to Prince Percival.
แล้วก็ ให้เจ้าชายพอร์ซิวาลเป็นคนจัดการ
He declared that a new way of thinking was needed to save the world from this crisis.
เ ขาบอกว่าต้องคิด ใหม่ทำใหม่ เพื่อจะ ช่วยโลกใบนี้
This king sounds like quite the guy.
<laughs> ราชานี่ฟังดูแมนดีนะ
Prince Percival is incredible too.
เจ้าชายพอร์ซิวาลก็สุดยอดเหมือนกันเขาน่ะ
He's following in the footsteps of the king by working hand in hand with Lord Artorius and the Abbey.
เดินตาม รอยเท้าพ่อของ เขา โดยทำงานกับลอร์ดอาโทเรียส และทางโบสถ์
As long as we have Lord Artorius and Prince Percival, the future of Midgand is bright.
และตราบใดที่เรายัง มีลอร์ดอาโทเรีย ส และเจ้าชายเพอร์ซิวาล อนาคตของ มิดแกน
Ask anyone. <laughs>
จะต้อง รุ่งเรืองแน่นอน
Got it. So all of Midgand is on Artorius' side.
งั้น ทั้งมิดแกน ก็เป็นพวกของอาโทเรียสสินะ โอเค และสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเจ้าชายเพอร์ซิวาลเนี่ยเขายังโสดอ๋อใช่อาโทเรียสก็ด้วยอยากรู้จังว่าเขามีคนพิเศษหรือยังนะเออคือเขามีแต่เขาโยนทิ้งไปหมดแล้ว <laughs> นะครับเออไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับเออหนูหนูหนูอยากจะขอบคุณที่ช่วยดูแลพวกเรามาตลอดค่ะโอ้ยินดีมากเลยล่ะแล้วขอให้หนูมีความสุขด้วยนะจริงๆหลังจากที่เราแบบลองเดินเดินดูเรารู้สึกว่าไอ้พวกโบสถ์นี่มันก็ไม่ใช่ผู้ร้ายอะไรนะรู้สึกมาตั้งแต่แบบตอนเริ่มเริ่มเล่นแล้วแต่ว่าคือมันก็ทำเรื่องชั่วบ้างแต่ว่ามันเป็นทำเพื่อส่วนรวมอะนะแล้วผมยังไม่รู้นะว่ามันต้องการอะไรจริงๆแต่สำหรับพวกตัวเอกก็ไม่ใช่คนดีเหมือนกันนะครับดูได้นะครับรู้ๆกันอยู่โอเคเดี๋ยวเราจบ part กันที่ตรงนี้ดีกว่าครับคือวันนี้เนี่ยผมติดธุระนะครับผมมาอัดตอนเช้านะครับมันก็เลยสั้นนิดนึงนะครับอะไรเนี่ยเรือมันเสร็จแล้วครับมันส่งมันขึ้นมาเตือนเมื่อกี้อ๋อแพ้สอง ชนะหนึ่ง
This recipe looks real tasty.
โอ้ ได้เมนูใหม่ครับผมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอะไรเอ่ยส่งไปสำรวจอีกรอบแล้วกันครับผมโอเคยังไงวะอ่ะงงอันนี้น่าจะเป็นของที่เราได้มานะครับเนี่ยตอนนี้เรายังได้ไม่เยอะ
Scout ship setting sail.
ส่งไปสำรวจก่อนนะครับโอ้ครึ่งชั่วโมงพอดีเลยที่เล่นมานะครับครึ่งชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวไปตัดน่าจะเหลือนิดเดียวโอเคงั้นวันนี้ก็ไปแล้วนะครับวันนี้รีบหน่อยนะครับถ้าชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยไปแล้วสวัสดีครับ